เลยทีเดียวค่ะ และก็สำหรับคนที่สร้างตัวตนนะคะ แล้วก็คุณนั้นอยากจะเป็นที่จดจำให้กับผู้คนที่มาเห็นมาพบมาเจอคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำเอา 3 เคล็ดลับนี้นะคะ ไปทำแล้วก็เอาไปใช้ได้ค่ะ คุณอาจจะไม่เอาไปทั้ง 3 เคล็ดลับเลยก็ได้นะคะ คุณอาจจะเอาไปทั้งแค่ 1 เคล็ดลับก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไอ้3เคล็ดลับเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบขั้นตอนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอาไปเคล็ดลับใดเคล็ดลับหนึ่งไม่ได้ค่ะ คุณจะต้องเอาไปทั้ง 3 เคล็ดลับค่ะ กิ๊กเห็นนะคะบางคน ตัวกิ๊กเองนี่แหละ เป็นคนที่ พยายามนะคะที่จะหาอาชีพ 3 อาชีพ 4 อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเทรด forex นะคะก็คือแล้วก็ซื้อเหรียญดิจิตอลนะคะ หรือว่าผลิตครีมผลิตเสื้อผ้าแต่เสื้อผ้าเนี่ยยังไม่ได้ผลิตค่ะ คิดว่าจะทำอยู่นะ ก็พยายามที่เราจะหาอะไรต่างๆ นานาอยู่ แล้วทีนี้จะเล่าให้ฟังว่ากิ๊กก็เคยผลิตแบบว่าที่เป็นครีมนะคะ เป็นแบบมอยเจอไรเซอร์เป็นสบู่เป็นกันแดดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อประมาณ ก่อนโควิด4-5 ปีไปแล้วแหละนะคะ ก็ หาวิธีที่เราจะทำแต่สิ่งที่เราทำนะคะ ทุกๆคนคือเราไม่รู้เรื่องการตลาดนะ เราก็ไปผลิตนะไปผลิตมาแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เราไม่มีการที่แบบว่าเราจะมาสร้างแบรนด์ของเราให้เป็นที่จดจำเลยค่ะ เราสร้างแต่สินค้าทุกๆคนฟังนะคะ เราถนัดสร้างแต่สินค้า แต่เราไม่ถนัดในการที่เรานั้นจะสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำค่ะ และในไลฟ์นี้นะคะ ถ้าเกิดคุณมาฟังนะ คุณจะได้รู้วิธีการที่คุณจะเอา 3 เคล็ดลับนี้ค่ะ เอาไปสร้างแบรนด์ของคุณควบคู่กันกับสินค้าคุณค่ะโอเค เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ สวัสดีครูหนูนะคะ พี่แอนนี่บอกนะคะ พี่แอนนี่ช่วยเขียนให้ด้วยค่ะว่า 3 วิธีการสร้างแบรนด์ผ่านการแต่งตัวให้เป็นที่จดจำและทำเงินได้ทันที โอเคดีมากๆเลยค่ะ ขอวางตรงนี้ก่อนนะคะ มีใครอยู่บ้านฟ้าบ้างเอ่ยบ้านฟ้ายังไม่มีนะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ ส่วนครูหนูบอกว่าสวัสดีจ้าพี่แอนนี่ดื่มกาแฟกันค่ะ เช้า นี้ที่สวนผึ้งอากาศดี หาตลาดก่อนผลิตค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะครูหนูก็ต้องหาตลาดก่อนผลิตนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยกิ๊กก็เคยเจอแบบว่า โอ้ยฉันผลิตฉันมีตังค์ฉันจะผลิตก็คือไปติดต่อ โรงงานผลิตเลยค่ะว่าเนี่ยฉันจะผลิตนี่นะเขาก็ผลิตออกมาคือก็แล้วทีเนี้ย การขายอะค่ะแต่ก่อนนะมันก็แบบว่าต้องเอาไปแบบว่าพึ่งคนอื่นนะคะเหมือนยืมจมูกคนอื่นหายใจเราเอาเงินเรานะคะเป็นหลักแสนนะไปผลิตสินค้าแล้วเราเอามายืมจมูกคนอื่นหายใจค่ะทุกๆคนและก็ทำให้เรานั้นนะคะเจ๊งบงค่ะทุกๆคนเจ๊งบงกิ๊กคือเป็นคนที่ทำธุรกิจอะไรมากมายเลยนะคะที่แบบว่าเจ๊งบงมาเพราะเราไม่รู้เรื่องการตลาดค่ะทุกๆคน ครูหนูบอกว่า หาตลาดก่อนผลิตค่ะแล้วก็คุณพี่แอนนี่บอกว่าวันนี้มีฝนเกือบทุกพื้นที่ไหมคะครูหนูวันนี้นะคะที่ระยองนะคะกิ๊กอยู่ที่ระยองนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองอยู่ที่หาดพลานะคะอยู่โซนหาดพลานะบ้านกิ๊กติดทะเลค่ะในวันนี้นะคะมองออกไปนอกบ้านก็มีเมฆครึ้มนะคะและเมื่อเช้านี้ก็มีฝนตกลงมาปล่อยๆด้วยค่ะจบการรายงานพยากรณ์อากาศที่บ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ โอเคค่ะทุกๆคนและในวันนี้นะคะคุณจะได้พบกับ3เคล็ดลับนะคะ3เคล็ดลับ3ไม่ใช่3เคล็ดลับสิ3วิธีการสร้างแบรนด์ผ่านการแต่งตัวนะคะทุกๆคน เราจะเข้าเรื่องกันหรือยังคะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะวันนี้มี how to เรื่องการแต่งกายมาฝากค่ะทุกๆคนว่าคุณอย่าทำแบบนี้ให้ ครูมีดีเห็นอ๋อไม่ใช่สิเพจชื่อครูมีดีนะคะตอนนี้อยากจะเปลี่ยนเพจเหมือนชื่อเพจเหมือนกันค่ะแต่ ยังเปลี่ยนไม่ได้นะคะสวัสดีเจ๊ตุ๊กตาค่ะเจ๊ตุ๊กตามาแล้วนะคะค่ะพี่แอนนี่ก็ยังย้ำมาให้อีกรอบหนึ่งนะคะตัวเองเป็นคนที่แบบว่า สร้างหัวข้อพาดหัวเองนะคะแต่ก็จำไม่ได้ค่ะโอเคค่ะเรามาคุยถึงเรื่อง how to นะคะเช้านี้เกี่ยวกับการที่ how to เล็กๆนะคะยังไม่ถึงเรื่องข้อ 3 ข้อนั้นนะคะแต่อยากจะเอา how to มาฝากค่ะทุกๆคน how to ในวันนี้เรื่องการแต่งกายนะคะกิ๊กนะคะแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองนะกางเกงสีดำและใส่กางเกงเอวสูงที่เป็นทรง เขาเรียกว่าทรงมัมก็ได้หรือว่าจะเป็นทรงกางเกงทรงชิโน่ก็ได้นะคะซึ่งกางเกงทรงนี้นะคะถ้าเกิดใครไม่มีเอวนะคะและก็ต้นขาไม่ใหญ่นะทุกๆคนสามารถที่จะใส่แล้วแบบสวยมากค่ะแม่สวยมากสวยมากเห็นไหมคะว่ามันสวยค่ะทุกๆคนมันสวยมากๆเลยมันทำให้เรานะคะเอวคอดนะคะเอวสูงนะทุกๆคนจำไว้นะคะทีมงานเราถ้าเกิดใครอยากจะแต่งงานสร้างอกสร้างเอวปั้นเอวนะคะปั้นสะโพกคุณจะต้องใส่กางเกงเอวสูงนะคะและกางเกงเอวสูงนะทุกๆคนคุณจะรู้ได้อย่างไงว่ากางเกงเอวสูงนั้นเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็คือกิ๊กจะบอกไปค่ะว่ากางเกงเอวสูงเราสามารถที่จะสังเกตได้จากการที่พอเราเอามาลองแล้วนะคะมันจะสูงกว่าสะดือของเราอะค่ะขึ้นมานะคะ 1-2 นิ้วค่ะทุกๆคนอันนี้เป็นกางเกงเอวสูงนะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ไม่ได้เอามาอย่างนี้ล่ะเอามาใส่บางทีเราไม่ได้ลองนะเราจะรู้ยังไงว่ากางเกงตัวนั้นเป็นกางเกงเอวสูงก็คือเราจะต้องวัดนะคะจากเป้าเลยนะคะจนมาถึงตรงนี้เลยนะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่คะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ ต้องไม่ต่ำกว่า13 นิ้วค่ะทุกๆคนและเขาก็จะเป็นกางเกงเอวสูงนะคะกางเกงเอวสูงเขาก็จะมีหน้าที่เลยนะคะมีหน้าที่และมีคุณสมบัติในการที่จะเก็บสะโพกของเรานะคะขึ้นมาแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเป็นกางเกงเอวต่ำนะคะทุกคนดูคือไอตัว body ของกางเกงเนี่ยถ้าเกิดกางเกงเอวต่ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะและทีเนี้ยตรงนี้ลงไปตรงคืบกิ๊กเนี้ยนะคะกิ๊กเอาให้ดูค่ะมันจะไม่ได้สร้างเอวให้เรานะคะทุกๆคนมันไม่ได้สร้างเอวให้เราเลยแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นกางเกงเอวสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสร้างเอวให้เรานะคะเพราะว่า ดีไซเนอร์ค่ะเขาดีไซน์มาเพื่อที่จะทำให้กางเกงเอวสูงนะคะสร้างเอวและก็ทำให้ผู้หญิงแต่งตัวสวยค่ะ โอเคอันนี้ก็คือเป็น how to ระหว่างที่เราจะไปพบกับ3วิธีที่เรานั้นจะสร้างแบรนด์กันค่ะทุกๆคนใครที่มีแบรนด์แล้วนะก็มาฟังค่ะปูสาดปูเสื่อจิบกาแฟนะคะใครที่ทำออนไลน์อยู่เหมือนกันนะคะการที่ เรามาออกกล้องหรือการที่เราทำออนไลน์แบบนี้ค่ะก็เป็นการที่เรากำลังสร้างแบรนด์เราเหมือนกันนะคะเป็นการสร้างตัวตนค่ะก็คือเป็นการสร้างแบรนด์เหมือนกันค่ะหรือว่าอีกบางคนนะคะหรือว่าบางท่านก็อาจจะสร้างแบรนด์โดยการที่แบบว่าเขานั้นมีสินค้าค่ะมีสินค้านะคะเขาก็เป็นแบรนด์ของเขาค่ะแต่ตัวแบรนด์ของเขานะคะคุณจะต้องสร้างนะคะสร้าง3วิธีนี้แหละที่จะทำให้แบรนด์ของคุณนั้นมีความน่าเชื่อถือและเป็นแบรนด์ที่ชัดเจนค่ะรวมถึงคนที่ทำออนไลน์ด้วยนะคะว่าเรานั้นจะสร้างแบรนด์ได้อย่างไรค่ะควบคู่ไปกับการแต่งตัวนะคะอุ้ยพูดยาวเหยียดเลยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะกางเกงเอวสูงนะคะจากเป้าไปถึงเอวไม่ต่ำกว่า15 นิ้วนะคะพี่แอนนี่จะเรียกว่ากางเกงเอวสูงนะคะแล้วก็กางเกงเอวสูงจะสร้างเอวใช่ค่ะพี่แอนนี่ใช่เลยนะคะแล้วทีนี้นะคะเราจะมาพบกันกับข้อที่1เลยค่ะคือการที่คุณนั้นนะคะจะต้องสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของคุณค่ะการที่จะสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของคุณผ่านการแต่งตัวค่ะทุกๆคน แล้วทีเนี้ยเราจะแต่งยังไงอ่ะเคยทำนะคะคือแบบอุ้ยฉันจะทำยังไงอ่ะจะแต่งตัวยังไงอ่ะจะไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าอุ้ยฉันจะทำยังไงคิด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 ผลิตแบรนด์มาแล้วครีมเคิร์มนะคะแบบ สินค้าก็เต็มกองเต็มบ้านเขาเอามาส่งแล้วเต็มแน่นสต็อกเลยเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เรานั้นนะคะแต่งกาย ควบคู่กันกับแบรนด์ของเราเพื่อที่จะทำให้เกิดเอกลักษณ์ค่ะทุกๆคน ข้อนี้นะคะมันจะต้องยึดถืออยู่กับการที่เรานั้นจะแต่งกายสไตล์อะไรนะคะทุกๆคนเราจะแต่งกายสไตล์อะไรเพื่อที่จะทำให้มันเสริมตรงกับคอนเซ็ปต์ของสินค้าเราค่ะทุกๆคนตรงกับสินค้าของเรานะคะอย่างเช่นนะคะกิ๊กจะยกตัวอย่างให้ดูคุณ อยากจะแต่งกายแนวมินิมอลใช่ไหมคะหรือว่าแนวคลาสสิกอะค่ะสินค้าของคุณนั้นนะคะจะต้องมีเอกลักษณ์ในการที่เอาเสื้อผ้าพวกนี้ค่ะมาส่งเสริมนะคะ สินค้าของคุณอาจจะเป็นพวกแบบที่มันมีแบบ มีสินค้าที่เป็นหรูหรานิดนึงค่ะหรือว่าราคาก็อาจจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณไม่ใช่ราคาต่ำนะคะเป็น high ticket นิดนึงนะคะคืออาจจะแพงขึ้นมานิดนึงค่ะคุณก็แต่งตัวนะคะแต่งตัวด้วยความคลาสสิกแล้วก็มินิมอลคือแบบว่ามีความเรียบแล้วก็มีความหรูค่ะทุกคนคุณจะต้องเอาสไตล์การแต่งตัวนะคะมา wrap around หรือว่าเอามาแบบให้มันเหมาะกับแบรนด์สินค้าของคุณค่ะ ใช่ไหมคะคุณจะต้องเอามาทำให้มันเข้ากันกับแบรนด์ของคุณแบรนด์ของคุณตอนแรกนั้นคุณมีคอนเซปต์อะไรใช่ไหมคะก่อนที่คุณจะทำแบรนด์ออกมานะคะคุณจะต้องมีคอนเซปต์ค่ะว่าคอนเซปต์ของแบรนด์คุณนั้นคืออะไรนะคะและคุณก็มาแต่งตัวนะคะให้มันเหมาะกับแบรนด์ของคุณค่ะที่คุณนั้นนะคะวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกค่ะถ้าเกิดคุณแบรนด์ของคุณนะคะเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกที่แบบว่าเป็นงาน artist นะคะหรือว่าเป็นงานศิลปะค่ะคุณก็อาจจะใช้การแต่งตัวนะคะเป็นแนวโมฮิเมียนก็ได้นะคะทุกๆคนที่แบบว่าเป็นแบบ อ๋อเหมือนปามี่อะค่ะทุกๆคนนึกออกไหมคะเหมือนปามี่ที่แบบว่าเป็นแบบทรงแบบสบายๆที่แบบว่าเป็นแบบฮาวายเอ้ยไม่ใช่ฮาวายสิที่เป็นแบบ โมฮิเมียนนะคะ คิดว่าทุกๆคนก็คงจะรู้จักสไตล์โมฮิเมียนนะคะก็คือถ้าเกิดคุณทำงานหรือว่า สินค้าของคุณออกแนวสไตล์แบบ artist พวกนั้นค่ะคุณก็สามารถที่จะเอาสไตล์การแต่งตัวที่เป็นแนวโมฮิเมียนค่ะทุกๆคนเอาเข้ามานะคะแต่งตัวในระหว่างที่คุณมาสร้างแบรนด์ของคุณค่ะ โอเคค่ะต้องเอาสไตล์มินิมอลคลาสสิกเข้ามาในแบรนด์ใช่ค่ะเราจะต้องเอาสไตล์เข้ามาสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ของเราค่ะและทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีความที่แบบว่า คุณทำแบรนด์อะไรที่มันแบบอาจจะเป็นแบบ ในเชิงที่แบบว่าสบายๆนะคะเป็นแนว casual อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นแนวลำลองอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ของคุณอาจจะเป็นประมาณเช่น การที่คุณ เปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะแล้วทีนี้สไตล์ของคุณคุณต้องการที่จะให้ทำให้คนนะคะเขามาที่ร้านของคุณใช่ไหมคะและร้านของคุณนั้นจะเป็นแนวที่แบบว่าสบายๆเป็นลุคที่แบบสบายๆค่ะการแต่งตัวที่จะเสริมแบรนด์ของคุณนะคะคุณก็แต่งตัวสไตล์แบบลำลองลำลองแต่ยังคงความเรียบหรูนะคะเพื่อที่จะเสริมแบรนด์ของคุณค่ะเนี่ยค่ะคุณจะต้องหาเอกลักษณ์อะค่ะในการแต่งตัวด้วยสไตล์นะคะฟังกิ๊กช้าๆนะคะข้อที่1คือคุณจะต้องสร้างเอกลักษณ์ของคุณนะคะสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ของคุณนะคะและก็คุณจะต้องเอาสไตล์การแต่งตัวมาให้เข้ากันนะคะกับสิ่งที่คุณทำมาค่ะคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ของคุณนะคะให้มันสร้างเอกลักษณ์ค่ะกับแบรนด์ของคุณค่ะทุกๆคนเนี่ยค่ะคือเราจะต้องไม่มองข้ามสิ่งนี้เพราะก่อนหน้านี้กิ๊กเคยผลิตครีมนะคะอันนี้ก็เล่าให้กันฟังเลยเป็นแบบครีมกันแดดนะคะแล้วก็มอยเจอไรเซอร์แล้วก็เป็นสบู่เป็นเซตอะค่ะเราไม่รู้เรื่องนี้ค่ะก็พบกับความเจ๊งบงเจ๊งเบ้งค่ะแล้วเราก็ไปคอยให้แต่คนอื่นนะคะเอาไปฝากร้านนั้นทีเอาไปฝากร้านนี้ทีโดยที่แบบว่านึกมานะตอนนี้นะเรารู้สึกว่าเราสงสารสินค้าของเราเราคิดไอเดียออกมาเราส่งเสริมไอเดียของเราออกมาเราแบบว่ากว่าจะคิดได้เงินทองแต่ละบาทในการที่จะผลิตกล่องผลิตอะไรอย่างเงี้ยออกมาแต่เราดันเอานะคะสินค้าของเราเอาไปเป็นภาระของคนอื่นคนที่เราเอาไปฝากนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเต็มใจขายให้เราหรือเปล่า ใช่ไหมคะใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่สโหนน้อยนะคะเนี่ยค่ะถ้าเกิดคุณมาฟังไลฟ์นี้นะคะคุณจะได้พบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับการที่เรานั้นสร้างแบรนด์โดยที่เราไม่รู้อะไรค่ะทุกๆคนเราไม่รู้อะไรนะเราก็แบบเอาไปสร้างภาระให้คนอื่นนะคะเอาไปแบบว่าอย่างสมมุติว่าเราขายครีมใช่ไหมคะเราก็ไปเปิดแบบ เขามีตู้ไปเปิดแบบตามร้านกิ๊กเคยเอาไปฝากร้านที่แบบว่าเขาทำสปาเป็นเพื่อนของกิ๊กเองอะค่ะอาจจะพูดถึงพี่นะคะอาจจะแกติดตามอยู่แกอาจจะมาฟังอยู่หรือมาเห็นอยู่ก็ได้นะคะกิ๊กก็เอาไปฝากแกทำสปาแล้วครีมแล้วก็สบู่อย่างเงี้ยก็เอาไปฝากเขาขอพื้นที่เล็กๆของเขาอะค่ะเอาวางสินค้าของเราคุณคิดดูนะคะแต่ตอนนี้กิ๊กมองย้อนมาเนี่ยว่ากูทำอะไรไปว่าอันนี้อาจจะ พูดไม่เพราะค่ะเราคิดว่าเอ้ยฉันทำอะไรไปฉันทำไมต้องเอาเงินที่ฉันทำไปอ่ะเอาไปแบบเป็นภาระให้คนอื่นทำไมฉันต้องแบบว่าเอาไปให้คนอื่นแบบว่าเขาช่วยขายให้และฉันอะผลิตของฉันออกมาแล้วทำไมฉันไม่กล้าที่จะแบบว่าจะเอาหน้าของฉันเนี่ยยื่นออกมาว่านี่มันเป็นของฉันนะฉันต้องการที่จะแบบ ขายมันดีจริงๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆคนอันนี้คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะในการที่เรานั้นจะสร้างแบรนด์ค่ะทุกๆคนในการที่เราจะสร้างแบรนด์สรุปข้อที่1นะคะทุกๆคนก็คือเป็นการที่เราจะต้องสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ของเรานะคะควบคู่ไปกับการที่เราจะต้องขุดเอาสไตล์ของเรามาค่ะและก็ให้ตรงคอนเซปต์กันค่ะให้ตรงคอนเซปต์กันกับการที่เรานั้นนะคะจะสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์เราค่ะนะคะ สไตล์ก็คือมันจะมีสไตล์การแบบแต่งตัวนะคะสไตล์คลาสสิกสไตล์มินิมอลการที่แบบว่าแล้วก็สไตล์โบฮีเมียนนะคะที่แบบว่าเขาแต่งตัวแบบ artist นิดนึงค่ะและทีนี้ก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นแบบว่าสไตล์ลำลองนะหรือว่าพี่แอนนี่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราแบบว่าออกกำลังกายไปนะในอนาคตอยากจะผลิตเสื้อเนาะเสื้อที่แบบว่ามันเป็น เสื้อ sport bra อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะผลิตได้ค่ะแล้วก็ยังคงคอนเซปต์อยู่ว่าเรานั้นนะคะอยู่สไตล์แบบว่าสไตล์แบบสปอร์ตอย่างเงี้ยค่ะคือมันบางทีมันไม่ได้คิดอะไรมากนะคะคือมันค่อนข้างที่จะตรงกันอยู่แล้วคอนเซปต์ค่อนข้างที่จะตรงกันค่ะ มีประโยชน์ไหมคะกับข้อที่1ค่ะทุกๆคนว่าเรานั้นนะคะจะต้องสร้างเอกลักษณ์นะคะของแบรนด์ของเราผ่านสไตล์การแต่งตัวค่ะ โอเค นะคะก็เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะสวัสดีบ้านฟ้านะคะบ้านฟ้า เดี๋ยวขอดูบ้านฟ้าก่อนเนาะมีใครคอมเมนต์อะไรหรือเปล่านะคะ พี่แอนนี่บอกว่าสูง150ก็สวยสง่าได้สวัสดีค่ะพี่มิลินนะคะสวัสดีมากเลยค่ะ พี่มิลินมาให้กำลังใจน้องนะคะพี่มิลินนี่เป็นนักเรียนกับครูเคสด้วยกันค่ะแล้วก็พี่มิลินนี่นะคะ กิ๊กขอพูดถึงพี่มิลินนิดนึงนะคะว่าพี่มิลินเป็นคนที่ใช้เสื้อผ้านะคะมาสร้างแบรนด์ค่ะคือ พี่เขาเปิดร้านนะคะเปิดร้านที่แบบว่าขายเสื้อผ้าลินินนะคะเปิดร้านขายเสื้อผ้า ลินินและพี่เขาก็ ใช้ how to นะคะในการที่เขานั้นนะคะแต่งตัวมาบอกให้กับผู้คนที่ติดตามเขาแล้วก็ใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นนะคะพี่เขาพี่แอนนี่คะ พี่มิลินเนี่ยสูงน้อยร้อยกว่าเหมือนพี่แอนนี่เลยนะคะสูงเล็กน้อยค่ะพี่มิลินเขาก็เลยต้องตั้งชื่อเพจว่าอะไรนะคะสูง150ก็สวยสง่าได้ by ครูมิลินค่ะ เสื้อผ้านะคะของพี่เขาสวยมากๆเลยนะคะใครอยากจะติดตามพี่เขาเกี่ยวกับการทำ how to เกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะก็ติดตามได้ค่ะเป็นนักเรียนที่เรียนกับครูเคสเรื่องการแต่งตัวด้วยกันค่ะ โอเค นะคะขอบคุณพี่มิลินมากๆเลยนะคะที่มาให้กำลังใจน้องสาวคนสวยคนนี้ค่ะโอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวขออ่านบ้านแดงก่อนนะคะ คุณหนูบอกว่าดื่มกาแฟยังคะวันนี้ พี่ยุบอกว่าพี่กิ๊กขยันมากๆเลยค่ะ มาเรียนรู้กันค่ะนะคะ พี่สโนน้อยบอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหนู พี่แอนนี่บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ยุนะคะ คุณหนูบอกว่าสร้างเอกลักษณ์แบรนด์เริ่มจากตัวเราเป้าหมาย ขายใครลูกค้าเรากับเราเข้ากันได้นะคะ และคุณหนูบอกว่าได้ใจเท่ากับได้ตังค่ะโอ้คีแพงมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนคีแพงมากๆเลยค่ะ และคุณหนูก็บอกว่าขายอะไรคุณก็ซื้ออันนี้สุดยอดเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ขายอะไรคนก็ซื้อนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการสร้างตัวตนของเรานะคะในโลกออนไลน์ค่ะทุกๆคนถ้าเกิดสาวๆคนไหนนะคะ อยากมาผ่านมายินมาได้ยินได้ฟังนะคะ ชุมชนของเรานะเป็นชุมชนที่แบบน่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นชุมชนที่แบบว่าเป็นคนที่มีอายุมากแล้วนะคะทุกคนแต่เราไม่ได้เอาอายุอะค่ะมาจำกัดในเรื่องของการที่เรานั้นจะสร้างรายได้ค่ะทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบว่าสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์ม แล้วก็รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยการที่เรานั้นนะคะสร้างแบรนด์ที่เป็นตัวตนของเราค่ะ โอเคค่ะนะคะ สูงน้อยร้อยกว่าโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คุณจะได้พบกับข้อที่2นะคะในการที่เรานั้นนะคะจะเอาเรื่องการแต่งกายเอาเสื้อผ้านะคะ มาสร้าง